กเด้อเสื้อแช่ไว้แล้ว ก็มีข้ออ้าง สิไปแบกข้าวกระสอบข้าวกระสอบหยัง เสื้อขาวๆนี่ ซักเครื่องมันบ่รู้สะอาดเด้พี่น้อง คันบ่แปรงถูเอาแบบนี้มันบ่ได้ เออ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  เออแล้วก็แล้วไป พอถึงเวลาก็ไป เทิงคอเทิงแขนเทิงทุกซอกทุกมุมน่ะ ซั่นก็บ่ได้ ว่าให้ยายมาซักให้ โอ้ย หลานเนาะหลาน มันจะแม่นหลาน มาเฮ็ดให้เพิ่น บ่เฮ็ดให้ก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ เสื้อนักเรียนเพิ่น ตั้งแต่เสื้อที่ว่าให้ยายมาซักให้ โอ้ย หลานเนาะหลาน มันจะแม่นหลาน แทนที่ว่าสิซักเด้ล่ะ แช่ถิ่มไว้ก็บ่ซักบ่เซอะ แช่ให้เจ้าซักมือ ถู แป้งถูได้ ชุดนักเรียนเพิ่น เสื้อนักเรียนเพิ่น ตั้งแต่เสื้อที่ว่าให้ยายมาซักให้ โอ้ย หลานเนาะหลาน มันจะแม่นหลาน เลี้ยงเขาเจ้าบ่ฮู้จักใหญ่เป็น มาเฮ็ดให้เพิ่น บ่เฮ็ดให้ก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ มันสิทันแดดทันนายบ่ล่ะ แช่ถิ่มไว้แล้วก็บ่ซัก เลี้ยงเขาเจ้าบ่ฮู้จักใหญ่เป็น เสื้อนักเรียนเพิ่น เพิ่นแช่เสื้อถิ่ม สิซักอันนั้น เครื่องมันก็บ่สะอาดเด้ล่ะ เสื้อขาวเพิ่นอยู่นำยาย มีแต่ยายที่สิเฮ็ดให้ คันบ่แปรงถูมันก็สิออก แทนที่ว่าสิซักเด้ล่ะ แช่ถิ่มไว้ก็บ่ซักบ่เซอะ เออ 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 แล้วก็แล้วไป พอถึงเวลาก็ไป เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่ ใหญ่บ่เป็น ว่าให้ยายมาซักให้ โอ้ย หลานเนาะหลาน มันจะแม่นหลาน แค่ให้เจ้าซักมือ ถู แป้งถูได้ ชุดนักเรียนเพิ่น เสื้อขาวๆ นี่ ซักเครื่องมันบ่สะอาดเด้พี่น้อง คันบ่แปรงถูเอาแบบนี้มันบ่ได้ เออ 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 แล้วก็แล้วไป พอถึงเวลาก็ไป เออ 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 แล้วก็แล้วไป พอถึงเวลาก็ไป สิซักอันนั้น เครื่องมันก็บ่สะอาดเด้ล่ะ เสื้อขาวเพิ่น ว่าสิไปแบกกระสอบข้าว มื้ออื่นก็สิลงเรียนแล้ว แทนที่ว่าสิซักเด้ล่ะ แช่ถิ่มไว้ก็บ่ซักบ่เซอะ สิซักอันนั้น เครื่องมันก็บ่สะอาดเด้ล่ะ เสื้อขาวเพิ่น อยู่นำยาย มีแต่ยายที่สิเฮ็ดให้ คันบ่แปรงถูมันก็สิออก แช่ให้เจ้าซักมือ ถู แป้งถู ว่าสิไปแบกกระสอบข้าว มื้ออื่นก็สิโรงเรียนแล้ว แทนที่ว่าสิซักเด้ล่ะ แช่ถิ่มไว้ก็บ่ซักบ่เซอะ ถู เทิงคอเทิงแขนเทิงทุกซอกทุกมุมน่ะ ซั่นก็บ่ได้ อาดลาด บ่หวิดแต่มือยายคือเก่า ก็มีข้ออ้าง สิไปแบกข้าว กระสอบข้าว กระสอบหยัง ว่าสิไปแบกกระสอบข้าว มื้ออื่นก็สิโรงเรียนแล้ว ก็มีข้ออ้าง สิไปแบกข้าว กระสอบข้าว กระสอบหยังไว้ มันก็นอนจุ๋ยอยู่ พอถึงเวลาไว้ มันก็นอนจุ๋ยอยู่ พอถึงเวลา มันสิทันแดดทันนายบ่ล่ะ แช่ถิ่มไว้แล้วก็บ่ซัก สิซักอันนั้น เครื่องมันก็บ่สะอาดเด้ล่ะ เสื้อขาวเพิ่นอยู่นำยาย มีแต่ยายที่สิเฮ็ดให้ คันบ่แปรงถูมันก็สิออก แช่ให้เจ้าซักมือ ถู แป้งถู มันสิทันแดดทันนายบ่ล่ะ แช่ถิ่มไว้แล้วก็บ่ซัก เออ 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 แล้วก็แล้วไป พอถึงเวลาก็ไปไว้ มันก็นอนจุ๋ยอยู่ พอถึงเวลาอยู่นำยาย มีแต่ยายที่สิเฮ็ดให้ คันบ่แปรงถูมันก็สิออก แช่ให้เจ้าซักมือ ถู แป้งถูไว้ ชุดนักเรียนเพิ่น ไว้ มันก็นอนจุ๋ยอยู่ พอถึงเวลา สิซักอันนั้น เครื่องมันก็บ่สะอาดแต่ละเสื้อขาวเพิ่นซักเด้อเสื้อแช่ไว้แล้ว ว่าให้ยายมาซักให้ โอ้ย หลานเนาะหลาน มันจะเป็นหลาน เสื้อนักเรียนเพิ่น แค่เสื้อที่อาดลาด